งับ
ตกใจเป็นเด้อ
คุยกับไผ
ได้ท่าปะนี่
ได้แล้วนะ
เร็ว
คือส่งสิลึกแท้ล่ะ เอ๊ะ หูมันตันตัวน่ะ ใช้ตัวมัน โอ้สำนึกก่อยอีหลิ ก็ตัวใหญ่แล้ววะ คนนี่ไหม
อืม เอานี่
หูมันสิเป็นจั่งใด
มันจะมีควายออกมาอาจจะมันเสียดินลงไป
โอ้ย ลึกเด้
จอหอดเลย
กัดเด้
บ่ยาก
งับ
ตกใจเป็นเด้อ เนาะ
นั่นเด้ ใช่ละ
นี่ตัวจะจะเลย
เอ๊ะ
นั่นน่ะ
โอ้ยนั่นเด้
นั่นแหละเห็นกล้ามปะ
จับออกมาบัดนี้
เลย แหม่ต้อง อยากขุดอีกหน่อย ให้เป็นแต่ถือกัดแท้
ปูมันหนีบมันบ่ได้กัด เอ๊ะ
นี่นะ <laughs> จะไปเป็นเลย กล้องถ่ายครับ
โอ้เห็นแล้ว มันจอบเบิ่งเฮาอยู่ตัว
ซุ่มซุ่ม
นี่เห็นปะ นั่น
ครับครับ
เตะตัวใหญ่ปะ
ดูค่าค่านิ้วก้อยครับ ลอง
โอ้ยตัวใหญ่หนึ่ง
อืม
โอ้
อืมถูกไงนี่
นี่มึง
หืมวัดนี้
ว่ากินแปดคนเหนือบ่เบิด
นี่ครับ
มานะมันสิลงหูเก่าเลย นั่นว่าแล้ว เขาขุดมันขึ้นมานี่มันหูโตป่ะนี่ ตื่นแล้วไหม ฮัลโหล
มีงู ทั้งมีงูทั้งมีปู
เอาแท้ได้แลนก่อนได้
โอ้ยอย่าบอกอย่างนั้นไหมล่ะ โอ้ย นี่นี่คือเป็นจะซุ่งออกมาเนี่ยเว้ย
ว้า หูมันก็เป็นตาย่านนะ
อืมกด
หูนเป็นตาย่านโพดนะครับปิดไว้ครับ สามสี่พูดสาม เอา ไป
ได้แล้วครับพี่น้อง
เอ๊ะ
นี่ครับปูข้าเขียน
แม่งขุดเกือบตาย
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยนี่คืออยู่
อ
นั่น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 ื
มบริเดียคอยดอกข้างนู้นนะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
มานะครับ
เอาเลยเออ
เจอตัวนะครับเออดีมือควาย
เซ่ตัวเด
เดียวมือ
ตื่นแล้วบ่ มันตื่นยัง
อ้าหนีมือเอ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 ออุ้ย
เซ่ละ
โคตรปวดเลยนะ
นี่นะครับ
นี่นะ
ตัวนี้ตัวสุดท้ายของวันนะครับตัวตัวตัวที่เท่าใด ตัวที่เท่าใดเลยสิ
ตัวที่ เก้ามั้ง ว่าใส่กับตัวที่เจ็ดเนี่ยนะ
ไหน
เบอร์ใหญ่ด้วย นะครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยมันจะมันค่ำแบบมีแสงหน่อยๆ